อ่ะเด็กๆเนาะไอครูสั่งการบ้านไปจากคลิปที่แล้วก็คือตัวอย่างที่สองกับตัวอย่างที่สามแล้วบอกว่าเดี๋ยวตัวอย่างที่สี่ครูจะมาทำให้ดูเนาะจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยส่วนมากก็จะออกข้อสอบเยอะเหมือนกัน ทีนี้ในตัวอย่างของครูมันมีน้อยนักเรียนต้องพยายามไปหาตัวอย่างเพิ่มเติมเนาะถ้ามันติดตรงไหนก็ถามครูได้อ่ะตัวอย่างที่สี่กำหนดให้วงกลมรัศมียาว r เนาะวงกลมรัศมียาว r เซนติเมตรเนาะเขาให้เราหาหนึ่งอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของพื้นที่วงกลมเทียบกับรัศมีเนาะแล้วก็ข้อสองบอกว่าให้หาอัตราการอัตราการเปลี่ยนแปลงพื้นที่วงกลมเทียบกับรัศมีขณะที่รัศมียาว r โอเค อันแรกให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเอ่อครูกำหนดก่อนเนาะให้กำหนดเป็น เอ อาร์ เป็นฟังก์ชันแล้วกันเนาะ A คือพื้นที่เนาะ area R ก็คือมันเทียบกับรัศมี เพราะฉะนั้นพื้นที่วงกลมสูตรก็คือ pi r กำลังสองเนาะลูก เพราะฉะนั้นฟังก์ชันของเราก็คือ เอ อาร์ เท่ากับ pi r กำลังสอง ทีนี้ข้อหนึ่งเขาให้เราหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนาะ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยก็จะกลายเป็น A R บวก h เออโทษทีลูกอ๋อโอเค ใช้ h เนาะ เอ อาร์ บวก h ลบ เอ อาร์ ส่วน h เนาะอ่าโอเค ทีนี้เราก็มาดู ฟังก์ชันของเราก็คือ pi r กำลังสอง เพราะฉะนั้นตรงไหนที่มี r ข้างหน้าครูก็จะแทน r บวก h ไปก็จะเป็น r บวก h ทั้งหมดกำลังสองลบ โทษที pi เนาะมันต้องมี pi ด้วยนะ ก็จะเป็น pi r กำลังสองเนาะส่วนด้วย h ทีนี้ r จัดรูปครูดึง pi ออกมา มันเป็นตัวร่วมเนาะ ก็จะเป็น pi ข้างในเป็น r กำลังสองบวกสอง rh บวก h กำลังสองลบ r กำลังสองส่วนด้วย h เนาะอ่าทีนี้ตัวนี้ก็จะตัดกันเนาะ ตัดกันก็จะเหลือ pi คูณกับ สอง r สอง rh บวก h กำลังสองส่วนด้วย h ดึงตัวร่วม h ออกเนาะ ดึงตัวร่วม h ออกก็จะกลายเป็น pi h ข้างในก็เหลือ r บวก h ส่วนด้วย h เนาะ ส่วนด้วย h อ่าตัดกันก็จะกลายเป็น พายคูณ r บวก h เนาะ พายคูณ r บวก h อันนี้คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนาะ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของความยาวรัศมีจาก r ไปเป็น r บวก h เนาะ จาก r ไปเป็น r บวก h อันนี้คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยสำหรับข้อหนึ่ง ทีนี้ข้อสองเขาให้เราหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉยๆเนาะ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉยๆทำไงลูก ก็แค่ take limit เข้าไปเนาะ มันคือลิมิตของตัวนี้เนาะ เดี๋ยวคุณลบ มันคือลิมิตของตัวนี้เนาะ มันคือลิมิตของข้อสองนะ มันคือลิมิตของ a r บวก h ลบ a r ส่วน h เมื่อ h ของเราเข้าใกล้ศูนย์เนาะ อัตราการเปลี่ยนแปลงก็คือเราจะต้อง take limit แต่ตัวนี้เราจัดรูปถูกแล้วไหมลูก เราจัดรูปเนาะ จัดรูปได้อะไร ได้ พายคูณ r บวก h ถูกไหม พายคูณ r บวก h เพราะฉะนั้นครูก็จะได้เป็นลิมิตของพายคูณ r บวก h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์แทนค่าเข้าไป แทนค่าเข้าไปก็จะกลายเป็นพายคูณ r บวกศูนย์ก็จะเป็นพาย r เนาะ เป็นพาย r อัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่วงกลมเทียบกับรัศมีก็คือพาย r นั่นเองเนาะเนาะ อันนี้คือสูตรการหาพื้นที่วงกลมถูกไหม อ๋อไม่ใช่สิ <laughs> พาย r กำลังสองเนาะ คือสูตรการหาพื้นที่เนาะ โอเค อันนี้คือข้อสองก็จะตอบเท่านี้เนาะ มันไม่มีตัวเลข เราก็จะตอบกันเท่านี้ โอเคเนาะ อ่ะ เลือกอัตราการเปลี่ยนแปลงกับอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนาะ ก็เราก็จะจบเท่านี้ ต่อไปเป็นอนุพันธ์ ซึ่งนิยามของอนุพันธ์ถ้าเราดู อันนี้มันจะเป็นอนุพันธ์แบบที่ใช้ลิมิตเนาะ ก็คือเอาอัตราการเปลี่ยนแปลงหรืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยมาใช้นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้ว เอ่อ อนุพันธ์ของฟังก์ชันก็คือมันคือความชันของวงกลมณขณะใดๆ มันอิงเข้าไปกัน อิงไปหากันได้เนาะ อ่ะ โอเค บทนิยามที่สามเขากำหนดให้ y เท่ากับ fx ซึ่งโดเมนและเรนจ์เป็นสับเซตของจำนวนจริง โอเค เราพูดถึงจำนวนจริงอยู่เนาะ ถ้าลิมิตของ fx บวก h ลบ fx เอ่อ fx บวก delta h ก็คือบวก h เหมือนกันเนาะ ลบ fx ส่วน delta x เมื่อ delta x เท่ากับศูนย์ เอ่อ เข้าใกล้ศูนย์หาค่าได้ก็แสดงว่ามันจะมี มันหาลิมิตได้ก็แสดงว่ามันมีอนุพันธ์นั่นก็คือเราจะเขียนสัญลักษณ์ก็คือ f prime x เนาะ เราจะเขียนสัญลักษณ์ก็คือ f prime x ส่วนข้อสองถ้ามันหาค่าไม่ได้ก็แสดงว่ามันไม่มีอนุพันธ์ ทีนี้ข้อสังเกตเนาะ อันนี้ f prime x จะเท่ากับตัวนี้ เมื่อหาลิมิตได้เนาะ นอกจากเราจะใช้ f, f prime x แทน มันก็จะมี dy by dx เนาะ dy by dx ไม่ได้อ่านว่า dy ส่วน dx เนาะ dy by dx หรืออีกอันนึงก็ dfx by dx หรือไม่ก็ y prime เนาะ เพราะ fx มันเท่ากับ y ถูกไหม ก็เป็น y prime ข้อสาม f prime a หมายความว่าถ้า a เราแทน a ที่จุด a x เท่ากับ a เนาะ a เป็นจำนวนจริงใดๆ หรือ dy by dx ที่ x เท่ากับ a แทนอนุพันธ์ของ f ที่ x เท่ากับ a นั่นคือ f prime a มันจะหาลิมิตได้เนาะที่ fa ก็ เอาตัวจริง เอาจำนวนจริงไปแทนปุ๊บเนี่ย มันจะหาค่าได้เนาะ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ อันนี้ ข้อห้า อ่า นี่ไงที่ครูพยายามบอกว่ามันคือตัวเดียวกันนะ fx บวก delta x ลบ fx ส่วน delta x ก็คือเราจะใช้ h ก็ได้ บางที่หนังสือบางเล่ม ก็อาจจะใช้แบบนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ เรามาดูตัวอย่างกำหนดฟังก์ชันเนาะ ตัวอย่างที่หนึ่งกำหนดฟังก์ชัน y เท่ากับ fx เท่ากับ x กำลังสองลบ x บวกสองโดยอาศัยนิยามของอนุพันธ์ อาศัยนิยามนะลูก มันจะมีอาศัยสูตรกับอาศัยนิยาม เดี๋ยวคาบต่อไปครูจะสอนอาศัยสูตรเนาะ อันนี้คืออาศัยนิยาม ถ้านักเรียนได้ยินว่าอาศัยนิยาม หมายความว่าเขาต้องการให้เราใช้ลิมิตในการหาเนาะ ทีนี้เขาให้เราหา f prime x กับ f prime สองเนาะ เอ่อ อ่ะ ตัวนี้ การหา f prime x อย่างที่บอกว่าเขาบอกว่า f prime x มันเท่ากับอะไรลูก เท่ากับลิมิตของ f x บวก h ลบ f x ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์เนาะ อันนี้คือ อาศัยนิยาม การหาโดยอาศัยนิยาม อ่ะ ทีนี้ ครูยังไม่ take limit ขออนุญาตยังไม่ take limit เนาะ จัดรูปแล้วครูจะ take limit เนาะ ก็จะกลายเป็นตรงไหนที่ข้างหน้าเนาะ มี x เราก็จะเอา x บวก h เข้าไป ก็จะเป็น x บวก h กำลังสองลบ x บวก h บวกสองเนาะ อ่า ลบด้วย fx เนาะ ลบด้วย fx ที่ไม่พอครูขอเขียน fx ก่อนเนาะ มันจะได้เท่ากับอะไรลูก ได้เท่ากับข้างในก็เป็น หน้ากำลังสองบวก สอง x h บวก h กำลังสอง ครูเปิดวงเล็บเลยนะ ก็จะกลายเป็นลบ x ลบ h บวก สอง อันนี้สำคัญนะลูกการใส่วงเล็บไว้เนาะ ถ้านักเรียนลืมใส่วงเล็บความหมายมันจะเปลี่ยนไปเลยเนาะ มันจะทำให้เราหาผิด อ่ะ ลบด้วย fx อ่ะ อ่ะ ก็จะกลายเป็น อ่ะ ทีนี้ครูเปิดวงเล็บเนาะ เปิดวงเล็บออกมาก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก สอง x h บวก h กำลังสองลบ x ลบ h บวกสอง และเติมลบ fx เข้าไป เติม เติมลบ fx เข้าไป อันนี้คือ fx ของเราเนาะ ก็จะกลายเป็นอะไรลูก ลบ x กำลังสองบวก x ลบสอง อ่ะ ก็จะตัดกันเนาะ ข้อสังเกตว่าเราทำถูกไหมเนาะ อันนี้คือข้อสังเกตว่าเราทำถูกไหม ถ้าเราทำถูกพจน์ไหนที่มันไม่มี h มันจะโดนกำจัดออกนะลูก โจทย์อะไรก็ตาม ถ้าเราอาศัยนิยามแบบเนี้ย ถ้าโจทย์ไหนที่อาศัยนิยามหรือลิมิตก่อนหน้านี้เนาะ ถ้าเราทำถูก นักเรียนจะสังเกตว่าพจน์ไหนที่มันไม่ติด h มันจะโดนตัดออกไป เพราะว่าเราจะต้องดึงตัวร่วมข้างบนเพื่อให้มันตัดข้างล่าง ไม่งั้นส่วนมันจะเป็นศูนย์ไงลูก มันก็จะเหลืออันนี้เนาะ เหลือ สอง x h บวก h กำลังสองลบ h ส่วนด้วย h เนาะ อ่ะ ทีนี้ครูตัดเนาะ ตัดโดยการดึงตัวร่วมนะลูก ตัดโดยการดึงตัวร่วมเนาะ ก็จะกลายเป็นเหลือ สอง x บวก h ลบหนึ่ง ส่วนด้วย h ก็ตัดตัด เพราะฉะนั้นครูจัดรูปเสร็จแล้วเรียบร้อย มันจะเหลือเท่านี้ เหลือเท่านี้ อ่ะ ทีนี้ครูจะ take limit เข้าไป มันก็จะเป็น h เข้าใกล้ศูนย์ของ สอง x บวก h ลบหนึ่ง อ่ะ แทนค่าเข้าไปก็จะกลายเป็น สอง x บวกศูนย์ลบหนึ่ง ก็เท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง เนาะ สอง x บวกหนึ่ง อันนี้คือ f prime x ก็คือ สอง x บวกหนึ่ง อ่ะ เราได้ f prime x เท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง ถ้า f prime หนึ่งล่ะ ก็ไม่ต้องไปหาใหม่แล้วลูก เออ ไม่ใช่สิ f prime สอง เรามี f prime x แล้ว f prime สอง ก็แค่เอา สอง เข้าไปแทน ก็จะได้เท่ากับ สี่บวกหนึ่ง เท่ากับห้า โอเคเนาะ อันนี้คือข้อแรก ข้อแรก ทันไหม โอเค ใครไม่ทันก็ไปย้อนดูเนาะ หลายๆรอบ อ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง เขากำหนดฟังก์ชัน y เท่ากับ fx เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง เมื่อ x น้อยกว่าหนึ่ง เท่ากับ สอง x เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ หนึ่ง จงหา f prime หนึ่ง อันนี้ก็ไม่ยากเนาะ ไม่ยาก โจทย์นิดนิดเดียว เอ่อ ทำไมถึงให้ฟังก์ชันแยก เขาให้มาหลอก จริงๆแล้วเราจะเลือกใช้อะไรลูก เขาให้เราหาที่ f prime หนึ่ง ก็แสดงว่าเราก็จะต้องเอาตัวไหนที่ x มันเท่ากับ หนึ่ง เนาะ เอ่อ โดยอาศัยนิยามก็จะกลายเป็นอันนี้เนาะ นิยามคืออันนี้นะ ก็คือลิมิตของ f(x) บวก h ลบ f(x) ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ ศูนย์ เนาะ เมื่อ h เข้าใกล้ ศูนย์ อ่า โอเค เสร็จแล้วทีนี้ ก็จัดรูปเหมือนเดิม ก็ฟังก์ชันของเรา f(x) ก็คือ สอง x เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรลูก อันนี้ครูยังไม่ take limit เนาะ ขออนุญาตไม่ take limit แล้วค่อย take ทีหลัง ก็เป็น สอง x สอง สอง x บวก h ลบ สอง x อ่ะ ลบนะ ลบ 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 สอง x อ่ะ คูณกระจายเข้าไปก็จะเป็น สอง x บวก h ลบ สอง x ตัดกันหายไป เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ h ส่วนด้วย h เนาะ h ส่วนด้วย h อันนี้ครูจัดรูปข้างบนนะ นักเรียนอย่างงงนะลูก จัดรูปเฉพาะข้างบน ส่วน h ตัดกันหายไปก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้น ลิมิตของตัวนี้หรือ f prime x เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เนาะ เพราะตอนนี้ครูหา f prime x ก่อนถูกไหม เพราะนั้น f prime x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง f prime หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เหมือนกัน เนื่องจากว่ามันมีค่าเท่ากับค่าคงที่ เราจะแทน x เป็นอะไร มันก็จะต้องมีค่าเท่ากับค่าคงที่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเท่ากับ หนึ่ง เนาะ เท่ากับ หนึ่ง โอเค อ่ะ โอเค สองตัวอย่างเสร็จเรียบร้อย ต่อไปมันจะเป็นอนุพันธ์โดยการใช้สูตร เพราะฉะนั้นการบ้านสำหรับวันนี้ก็คือตัวอย่างที่สามเนาะ ตัวอย่างที่สาม เอ่อ เราน่าจะสอบแบบ Final น่าจะสอบแบบเหมือนเดิม วิธีการเดิม เอ่อ เดี๋ยวครูอาจจะทยอยสอบไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะนัดวันอีกทีว่าครูจะสอบแบบไหน อ่า สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็พอเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดย